สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแก้โจทย์ พื้นที่ปิดล้อมด้วยเส้นโค้งนะครับ เราก็จะดูที่โจทย์ก่อนเลย จงหา f3 f5 เมื่อ f0 เท่ากับ0นะครับ แล้วเราจะมาดูที่กราฟต่อนะครับ จากเส้นโค้งก็จะมีจุด 0 3 และ 5 นะครับ เป็นตามโจทย์ที่เราได้มา โค้งแรกจะเป็นพื้นที่ 11 ตารางหน่วย ส่วนโค้งที่ 2 เป็นพื้นที่ 10 ตารางหน่วยนะครับ ให้ตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราต้องไปใช้แทนค่า สูตรเป็นอินทิกรัล a ถึง b นะครับ a ถึง b ก็คือ 0 ถึง 3 นั่นเองครับ fx dx ครับ ก็จะเป็นค่าของพื้นที่ตารางหน่วย เราก็จะแทนค่าได้เลยครับ fb ลบ fa คือนี่ครับ fb กับ fa นะครับ เราก็จะแทนค่าเป็น fa คือ 0 ก็จะเป็น f0 นะครับ ส่วน fb ก็คือ 3 ก็จะเป็น f3 นั่นเอง ส่วนตรงนี้เราก็เพิ่งแทนค่าไป fx dx ก็คือพื้นที่ตารางหน่วย เราก็จะใส่เป็น 11 ตารางหน่วยนะครับ ซึ่ง ตอนนี้เราจะยังแก้ไม่ได้นะครับ ก็จะเป็น f0 f0 ก็จะเป็น 0 นั่นเองตามที่โจทย์ให้มา จะเป็น 0 ลบกับ f3 ครับ พอเป็นแบบนี้เรายังแก้ไม่ได้เราก็จะย้ายข้างเป็นลบ0ไปอยู่กับ 11 นะครับ ย้ายข้างก็จะเป็น 11 บวกกับ 0 นั่นเอง ผมก็จะไม่เขียนนะครับ เพราะว่าเป็นค่าที่ได้ 11 เท่าเดิมนั่นเอง ก็จะเป็น f3 เท่ากับ 11 นะครับ นี่ก็จะเป็นคำตอบของ f3 ครับ เรามาดูที่ f5 ครับ เป็นอินทิกรัล3ถึง5 3ถึง5คือ 3 จุดที่ 3 ถึงจุดที่ 5 ส่วนเส้นโค้งอยู่ใต้แกน x นะครับ ถ้าเป็นใต้แกน x ก็จะเป็นลบ10นั่นเอง เราจะแทนค่าเป็นลบ10ส่วนอีกฝั่งเป็น fb fb ก็คือ 5 ครับ นี่ fb อันนี้คือ fa นะครับ ก็จะเป็น f5 ลบกับ f3 ครับ พอตอนนี้เรายังอาจจะยังแก้ไม่ได้นะครับ ให้เราดูสิ่งที่พอจะแทนค่าได้ก็คือ f3 f3 อยู่นี่ก็จะเป็น 11 นั่นเองครับ จะเป็นลบ10เท่ากับ f5 ลบกับ 11 นะครับ ให้ย้ายข้างครับ เพื่อที่แก้โจทย์ปัญหาก็จะเป็นลบ10บวกกับ 11 ก็จะได้คำตอบของ f5 นะครับลบ10บวก11ก็เท่ากับ1นะครับ เท่ากับ f5 ทีนี้ก็จะเป็นคำตอบของ f5 ครับ f3 เท่ากับ 11 และ f5 เท่ากับ1นะครับ ผมก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ